ครับวันนี้ ได้รับ ของ เจ เอ็น ที สั่งซิม ของ ที โอ ที เป็นซิมเน็ตรายปีไว้นะครับก็มาที่เรียบร้อย ก่อนที่เน็ตใช้รายปีของ ที โอ ที จะหมดเวลาลงก็เดี๋ยวจะต้อง ลงทะเบียนซิมใหม่ครับเดี๋ยวจะไม่มีเน็ตไว้ลงทะเบียน ครับก็ นี่นะครับตามราคา ที่ได้มา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รวมค่าส่งก็ หนึ่งพันหก บาท หกบาท ก็จะ ใช้ได้ สิบสอง เดือน ความเร็วไม่จำกัดนะครับ ตาม ที่อยู่นี้เลย ของ Shopee จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว จะใส่กับเราเตอร์ใส่ซิม ของ สี่ จี ศูนย์หก ของ Tenda นะครับ ตอนนี้ยัง ซิมเก่ายังไม่หมดเวลานะครับใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้ว ก็ซื้อมาใหม่ เป็นซิมที่สอง นี่นะครับซิม ซิมอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขอ ดูข้างในกันนะครับ ครับนี่นะครับเป็นแบบนี้ ก็จะ ลงทะเบียน ครับ ตามที่เขาระบุไว้ข้อหนึ่งข้อสอง ครับสแกน คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะครับ หมายเลขนี้ ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนลงทะเบียนไม่ได้ใช้หมายเลขนี้ ใช้ เลข คำสั่งซื้อ ใช้เลขคำสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นะครับเลขคำสั่งซื้อแล้วก็ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราสั่งซื้อนะครับที่ติดต่อครับก็ จะ ลงทะเบียนใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นะครับใช้ตรงนี้ หมายเลขคำสั่งซื้อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่เบอร์นี้นะครับเบอร์ซิมไม่เกี่ยว นี่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยรอลงทะเบียนแล้วก็เอาซิมนี้ ไปใส่ในเราเตอร์นะครับ ครับสั่งกับ ใน Shopee บริษัทนี้นะครับกับหมายเลขคำสั่งซื้อ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงกันกับที่หน้าซองตรงนี้ไปเติม เก้าเก้าเก้า ทั้งหมดก็พันหกบาท รวมค่าส่ง ครับพอสแกนแล้วก็เข้ามา ที่เว็บนี้หรือเข้าทาง คอมพิวเตอร์หรือ Android ก็ได้นะครับ เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ ก็จะมาหน้านี้ อันนี้หน้าแรก ก็เราจะมาที่ ยืนยันการใช้งานนะครับ เราซื้อทาง เพจ Shopee เข้าไป นี่นะครับ หมายเลข คำสั่งซื้อ ครับพิมพ์หมายเลขคำสั่งซื้อไปแล้วที่ตรงกับตรงนี้นะครับ ช่องนี้ก็เบอร์โทรโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ได้ลงทะเบียนกับ Shopee เข้าไว้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับซิมนะครับ ไม่เกี่ยวกับซิมนี้ที่ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ไม่เกี่ยวกับซิมเน็ตนี้ครับ พอพิมพ์เบอร์โทรเราที่ติดต่อกับ Shopee เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากดรับ โอ ที พี ตรงนี้นะครับ ครับ รับ โอ ที พี แล้วก็ กดเปิดใช้ กดเปิดใช้สินค้านะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องไปเติม ครับ เติมที่อยู่ เติมตาม หมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็ ยืนยันนะครับ ยืนยันการใช้ ครับของที่อยู่ที่ที่เราสั่งซื้อนะครับ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยัน การใช้ลงทะเบียนเรียบร้อย ครับเปิด ให้บริการแล้วใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหก เวลาบ่ายโมง สามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบแปด มีนา สองห้าหกเจ็ด สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก่อนที่เน็ตจะหมดเราก็ มาที่ตัว เราเตอร์ของ Tenda สี่ จี ศูนย์ หก นะครับ ก็ ปิดเครื่อง นี่สัญญาณเน็ตยังมีใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนเดี๋ยวไม่มีเน็ตลงทะเบียน ปิดเครื่องครับ เอาซิม ซิมการ์ดออกนะครับ ชึบ นี่นะครับ นี่นะครับซิม ใกล้จะหมดอายุแล้ว ครับนี้ซิมอันเก่า ครับนี้ซิมอันใหม่ใส่เข้าไปตามนี้นะครับ มีรูปอยู่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่ให้ดังแก๊กนะครับ ใส่ให้ดังแก๊กครับล็อกอยู่แล้วนะครับ อย่าใส่กลับข้างนะครับ ตัวนี้อย่าใส่กลับข้างนะครับ ครับ อย่างนี้นะครับ เข้าไปหงายอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเข้าไปหลุดไปข้างในนี้ ค่อนข้างลำบากนะ เอาออกยาก เปิดเครื่อง ดูที่ว่าสัญญาณเน็ตมาไหม ครับ อันนี้สายแลน นี่สัญญาณ Wi-Fi อันนี้ปุ่ม power ครับ จะเห็นได้ว่าสัญญาณ ตรงนี้ขึ้นเต็มแล้วนะครับ ของ ที โอ ที สามขีดเต็มระบบครับมาหมดแล้วนะครับ สัญญาณเน็ต อันนี้สัญญาณ Wi-Fi นี่สัญญาณเน็ต ครับ ก็ขึ้นครบ อันนี้ผมต่อสายแลนนะครับ อันนี้ ก็สามขีด ก็รับสัญญาณได้เต็มนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมา test speed นะครับ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะ ครับ ก็ บางบางช่วงก็ได้เยอะบางช่วงก็ได้น้อยแล้วแต่ว่าคนใช้มากใช้น้อยนะครับ ไม่จำกัดความเร็ว ใช้ได้หนึ่งปี ถัวเฉลี่ยก็ พันหกบาทก็ถัวเฉลี่ยก็เดือนละแปดสิบ แปดสิบสามบาทนะครับ ประมาณนี้ สูงสุดก็ได้ยี่สิบ บางทีก็ได้สามสิบ สี่สิบ บางทีก็ได้ห้าเมกหกเมกเหมือนกันนะนะช่วงที่คนใช้เยอะๆพอมันใช้ร่วมกันเยอะครับ ครับอุปกรณ์เราเตอร์ Wi-Fi ใส่ซิมก็ถ้าใช้ซิมของ ที โอ ที ก็ บางครั้งก็ต้องไปตั้งค่า เอ พี เอ็น ก่อนนะครับอุปกรณ์เป็นบางรุ่นอันนี้ตั้งไปแล้วนะครับก็เลยใส่ได้เลยต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ ในโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกันที่ใช้ซิม ที โอ ที ก่อนซื้อก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสัญญาณมีไหม ซื้อมาแล้วคืนไม่ได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ผมใช้มา อันนี้เข้าซิมที่สองแล้วก่อนหน้านั้นก็เติมรายเดือนเอาก็เป็นซิมของ ที โอ ที เนี่ยเดือนละ แปดสิบเก้าสิบ บาทเหมือนกันแต่อันนี้ซื้อเหมารายปีเลยก็ คุ้มกว่าก็เมื่อก่อนนี้ก็ใช้เน็ตไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ เราเล่นแบบธรรมดาอย่างเงี้ยก็ดู YouTube บ้าง ก็เล่นเฟซบ้างก็ ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่จะใช้ เล่นอะไรที่มันนั่นมากก็ มีทางเลือกหลายทางนะครับลองเอาไป ก็ผมว่ามันประหยัดดีนะไม่มีค่ารายเดือนก็ไม่มีการผูกมัดนะครับขอบคุณ ที่ติดตามนะครับ